นายสอนสู่ฝน เกิดที่บ้านเลขที่ 75 หมู่ 5 บ้านพวก tumbon banduea ในวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2486 ปัจจุบันอายุ 80 ปี 9 เดือน ที่อยู่ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 75 หมู่ 11 บ้านพวกกลาง tumbon banduea อาชีพเกษตรกร การศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ณ โรงเรียนชุมชนบ้านพวก ในปีพุทธศักราช 2497 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในปีพุทธศักราช 2537 ตำแหน่งในชุมชน เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในปีพุทธศักราช 2536 ถึงปีพุทธศักราช 2539 และเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือเทศบาล tumbon banduea ในปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 จนถึงปีพุทธศักราช 2552 ด้านสุขภาพกาย คุณตาสอนสู่ฝน ปั่นจักรยาน2ล้อได้ สามารถขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โดยคุณตาสอนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินในตอนเช้าทุกๆวันวันละ 30 นาที การออกกำลังกาย SSM โปรแกรม 3 วันต่อสัปดาห์ รับประทานผักปลอดสารพิษ 2-3 มื้อต่อวัน และดื่มน้ำ 2-3 ลิตรต่อวัน มีการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอวันละ 5-6 ชั่วโมง เลิกดื่มสุราตั้งแต่พุทธศักราช 2540 และหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 โดยตั้งใจเลิกเองไม่ได้ใช้ยาหรือการบำบัด การตรวจสุขภาพ คุณตาสอนสู่ฝนได้รับการประเมินสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ โดยบันทึกภาวะสุขภาพในสมุดบันทึกสุขภาพผู้สูงอายุ Blue Book คุณตาสอนมีน้ำหนัก 39 กิโลกรัม ส่วนสูง 147 เซนติเมตร ดัชนีมวลกายหรือ BMI 18.05 รอบเอว 74 เซนติเมตร ความดันโลหิตอยู่ระหว่าง 100 ถึง 120 ทับ 60 ถึง 80 มิลลิเมตรประหลอด ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ระหว่าง 90 ถึง 100 มิลลิกรัมเดซิลิตร นอกจากนี้คุณตาสอนยังได้รับวัคซีนโควิด-19 จำนวน 3 เข็ม และวัคซีนไข้หวัดใหญ่จำนวน 1 เข็ม ด้านสุขภาพจิต คุณตาสอนสู่ฝน พูดคุยรู้เรื่อง ไม่มีภาวะสมองเสื่อม ไม่หลงลืม อารมณ์แจ่มใส ประพฤติอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ด้านสังคม คุณตาสอนสู่ฝนให้การช่วยเหลือกิจกรรมของครอบครัว อาทิเช่น ปลูกผักสวนครัว ทำความสะอาดบริเวณรอบบ้าน ตัดหญ้าเพื่อเป็นอาหารตั๊กแตน ช่วยกิจการค้าขายของหลาน เช่นการขายของในร้านค้า การปิ้งย่างขายหน้าบ้าน การคิดเงินและทอนเงินโดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน คุณตาสอนสู่ฝนเป็นปราชญ์ของชุมชนบ้านพวกที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ ด้านสุขภาพช่องปาก คุณตาสอนสู่ฝน ปัจจุบันในช่องปากไม่เหลือฟันแท้ อยู่ระหว่างการเคลียร์ช่องปาก เข้าคิวทำฟันปลอม และมีการเข้ารับการตรวจสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอ มีการดูแลช่องปากโดยการบ้วนปาก และแปรงลิ้น2 ครั้งต่อวัน